เจ้าคูโบต้า ยู ห้าห้า ครับ วันนี้ไม่ได้ clearing ไม่ได้ ขุด ไม่ได้ขุดดินไม่ได้ clearing ครับพี่น้องแต่มารับหน้าที่การตบ มาดูสิครับว่ามาทำอะไรเนาะ มาดูวันนี้ว่าคูโบต้ามารับหน้าที่อะไรครับวันนี้ คูโบต้า ยู ห้าห้า ของพวกเราครับ เดินมาทำอะไรครับพี่น้อง อ่ะ เดินไปที่กองไม้ด้วยครับ คนถ่ายได้ร่มอยู่พอดีเลยครับอ๋อ ผู้จัดการจะทำอะไร อ๋อผู้จัดการเป๊ปซี่ครับ ใช้เจ้าคูโบต้าครับ อ่าก็เรียกว่า แต่งฮะแต่งไม้ที่เราเทียบ ที่เราเรียงไว้บนรถเทรลเลอร์ครับเนาะ มันอาจจะมีโผล่มาเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ใช้ รถขุดคูโบต้าครับ ใช้ปุ้งกีอ่า ดันเข้าไปด้านใน เพื่อมันจะให้ไม่โผล่ออกมาจะได้แน่น ป้องกันเรื่องของ อ่า ที่มันจะตกออกมาหรือว่าที่มันจะหลุดออกมาด้านนอกเนาะ เนี่ยป้องกันเรื่องของการหล่น เรื่องของการพังลงมาครับ หลายขั้นตอนเหลือเกินครับกว่าจะจบ หลายขั้นตอนเหลือเกินกว่าจะ เสร็จ กว่าจะได้ออกครับนี่ฮะ อ๋อ นี่พี่น้อง ประโยชน์มีหลายอย่างเนาะ ได้ประโยชน์ครับผม อืม โชเฟอร์ก็มาช่วยกันครับ ช่วยกันดู อ่ะเดินกลับข้างไปด้านนู้นครับผม